วันนี้เรามาอัปเดตที่เที่ยวเดินเล่นในสมุทรสาครกันนะครับ แล้วก็ไปหาร้านอาหารทะเลกินกัน และนอกจากนั้นเนี่ยผมจะรวบรวมที่เที่ยวในละแวกใกล้เคียงกันนะครับ ตั้งแต่เริ่มทำช่องมาให้ทั้งหมดเลยนะครับ ใครสนใจที่ไหนเนี่ยสามารถไปตามได้เลยครับ เพราะว่าอยู่ไม่ไกลกันมาก สามารถไปได้ สองสาม ที่ในหนึ่งวันเลยครับ และในคลิปนี้ครับ เรามารวมฮิตที่เที่ยวกันกับเที่ยวได้ไรที่สมุทรสาครครับ สวัสดีชาวเที่ยวได้ไรทุกท่านนะฮะ วันนี้เราอยู่ที่สมุทรสาครอควาเรียมนะครับ ศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำสมุทรสาครแหละ พอดีวันนี้มีเวลา มีเวลาครึ่งวัน ก็แล้วที่เนี่ยมันเพิ่งเปิด ไม่ใช่เพิ่งเปิดดิ คือมันเคยเปิดมาแล้วเขาก็ปิดไปนะครับ ปิดเหมือนปิด renovate อะแล้วก็เขาเพิ่งเปิดใหม่เมื่อวันที่ สิบห้า กันยานะครับ ผมมาตามข่าวที่นี่มานานแล้วจนมันเปิดนะครับ ก็เลยมาดูนะครับ ตรงนี้มันอยู่ใกล้ๆกับ เราอยู่ระหว่างมหาชัยกับบางขุนเทียนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน เข้ามาด้านหน้าก็จะเจอเนี่ย วาฬตัวนี้เป็นสัญลักษณ์นะครับ คนเยอะมาก ดูดิ ณ วันที่ผมมาเนี่ยคือมันไม่มีค่าเข้านะครับ ก่อนจะเข้าไปดูด้านในกันเนี่ย ในละแวกรอบๆของอควาเรียมเนี่ยครับ มันก็จะมีจุดเที่ยวต่างๆเยอะแยะที่เราเคยไปทำคอนเทนต์มาแล้วนะครับ ซึ่งมีที่ไหนบ้างเดี๋ยวผมแนะนำให้ดูไป ก่อนจะไปดูฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ช่องเที่ยวได้ไรด้วยนะครับ เริ่มจากที่แรกคลิปแรกที่เราลงในช่องกันเลยนะครับ เรามาเอาฤกษ์เอาชัยกันที่ศาลพันท้ายนรสิงห์ครับ นอกจากที่นี้เนี่ยจะมีพ่อพันท้ายให้สักการะบูชาแล้วนะครับ ใครที่ชอบประวัติศาสตร์เนี่ยก็น่าจะชอบที่นี่ครับ เพราะว่ามีหลักประหาร มีตำนานของพ่อพันท้ายนะครับ มีจุดต่างๆให้เราได้สักการะบูชากันเยอะแยะเลยครับ และด้านในเนี่ยยังมีที่ให้อาหารปลา มีเรือขุดโบราณ และยังมีสะพานมีป่าโกงกางด้านในให้เข้าไปถ่ายรูปกันด้วยครับ ถัดออกมาที่ศูนย์อนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่สองครับ ชื่อยาวๆนิดหนึ่ง เซิร์ชได้เลยครับ ที่นี่เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ ที่ได้บรรยากาศคล้ายๆกับเพชรบุรีจันทบุรีเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปไกลเลย ที่นี่จะมีซากวาฬที่เคยมาเกยตื้นนะครับ แล้วก็สัตว์ต่างๆเนี่ยให้ได้ศึกษากัน นอกจากนี้ก็ยังมีหอชมวิวให้ขึ้นไปด้านบนด้วยครับ พอเรามองลงมาเนี่ยก็จะเห็นโครงการปักไม้ไผ่ชะลอคลื่นแบบนี้ครับ แล้วก็วิวทะเลสุดลูกหูลูกตาเลย แต่ที่นี่ไม่มีของขายไม่มีร้านค้าอะไรเลยนะครับ เหมาะกับจะเข้ามาศึกษาธรรมชาติจริงๆ ถัดมาหลายๆคนน่าจะรู้จักนะครับกับสะพานแดงจุดชมโลมาของบางขุนเทียนครับ เป็นสะพานสีแดงที่ยาวออกไปในทะเลแบบนี้ให้เราได้เดินเล่นได้นะครับ แล้วก็ที่เนี่ยรอบๆก็ยังมีร้านค้าแล้วก็อาหารทะเลต่างๆให้อุดหนุนกันด้วยครับ ถัดมาอีกกับสะพานรักทะเลบางขุนเทียนครับ ที่นี่ถ้าเป็นสายปั่นจักรยานน่าจะชอบนะครับ แต่ว่าทางเข้าจนถึงออกไปยังทะเลเนี่ยก็ถือว่าไกลพอสมควรนะครับ แนะนำให้มาตอนเย็นๆแล้วก็เตรียมตัวกันนิดนึงครับ โดยเขาจะมีจักรยานให้เช่าได้เลยนะ แต่วันที่ผมไปเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาให้ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปได้เลยนะครับ เพราะว่าตอนนั้นน่าจะยังไม่เป็นที่นิยมเท่าไหร่ คนยังไม่ค่อยรู้จักครับ และก็ยังมีทางไม้ไผ่แบบนี้ รวมถึงถนนสวยๆให้เราได้ถ่ายรูปเล่นกันครับ มาฝั่งมหาชัยกันบ้างครับ กับศาลหลักเมืองสมุทรสาครครับ ที่เนี่ยสามารถนั่งรถไฟจากวงเวียนใหญ่มาเที่ยวได้ด้วยนะครับ นอกจากจะมาไหว้ศาลหลักเมืองแล้วเนี่ย ที่นี่ก็ยังเป็นที่ที่ของกินเยอะมากๆทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเลยนะครับ และเราก็ยังสามารถนั่งเรือข้ามฟากไปเที่ยวท่าฉลอมต่อได้ด้วยครับ พูดแล้วก็ข้ามมาฝั่งท่าฉลอมกัน เริ่มจากวัดใหญ่จอมปราสาทครับ ไม่น่าเชื่อว่าที่สมุทรสาครเนี่ยจะมีวัดที่มีอายุมากกว่า สี่ร้อย ปีอยู่ที่นี่ด้วยครับ ซึ่งสวยเลยแหละ และถ้าเราเข้าไปยังท่าฉลอมด้านในลึกๆเนี่ยนะครับ ก็ยังมีศูนย์ศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนอ่าวมหาชัยครับ ที่นี่เป็นที่ศึกษาธรรมชาติคล้ายๆกับบางขุนเทียนครับ แต่ว่าที่เนี่ยจะมีสัตว์แปลกๆมากกว่า แล้วก็มีสะพานแดงให้เป็นจุดถ่ายรูปสวยๆแบบนี้ด้วยครับ แต่ข้อควรระวังนะครับ ระวังพวกแมลงเล็กๆนิดนึงนะครับ เวลาเข้าไป และเราย้อนออกมาบริเวณสถานีรถไฟกันครับ นอกจากตอนเย็นจะมีตลาดให้ซื้อของเนี่ย ก็จะมีอาหารทะเลแปลกๆให้เราเลือกซื้อกันนะครับ และที่นี่ยังมีอุทยานโพธิสัตว์กวนอิมให้เราได้บูชาด้วยนะครับ ด้านในจะมีเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่ๆแบบนี้ครับ สำหรับใครที่บูชาท่านเนี่ย ก็แนะนำให้ลองมาสักครั้งหนึ่งครับ ปิดท้ายด้วยสถานที่ที่อยู่ติดกันก็คือวัดสุทธิวาตวรารามครับ หรือว่าชาวบ้านเขาจะเรียกกันว่าวัดช่องลมนะครับ ที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยยังไม่หมดของสมุทรสาครเลยนะ แวะมาเที่ยวกันครับ มาเรากลับมาที่อควาเรียมกันครับ ด้านหน้านะครับก็จะมีบ่อน้ำเล็กๆแบบนี้ แล้วก็มีพันธุ์สัตว์ทะเลให้เราได้ดูนะครับ เด็กๆน่าจะชอบ ส่วนด้านในเข้ามาเนี่ยก็จะมีมุมที่จัดแสดงพันธุ์สัตว์ทะเลต่างๆนะครับ เป็นตู้แยกๆกันแบบนี้ อะแล้วเคาะทำไมล่ะนั่นน่ะ แต่วันที่ผมเข้ามานะครับ คือคนเยอะมาก ก็เลยค่อนข้างถ่ายรูปลำบากนะครับ ด้านในก็จะมีอุโมงค์แบบนี้นะครับ แต่ว่าระยะทางเนี่ยไม่ได้ยาวนะครับ แต่ก็พอให้ได้บรรยากาศแล้วก็ถ่ายรูปเล่นกันได้ อ่ะมาว่าแล้วก็ถ่ายรูปเล่นกันสักหน่อยนึง เนี่ยนะฮะด้านในก็ประมาณนี้แนะนำว่ามาวัน ธรรมดาเถิดหรือว่ารอให้มันแบบว่า เลิกฮิตซะหน่อยนึง อันนี้ด้วยความที่มันเพิ่งเปิดได้แหละครับแล้วก็คือเนี่ยอย่างที่เห็นข้างในมันไม่ได้กว้างขนาดนั้นน่ะ และด้วยความที่คนเยอะด้วยครับเราก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายรูปเท่าไหร่มาให้ดูเป็นบรรยากาศแล้วกันททีเนี้ยถ้าคุณมาเที่ยวแถวๆเนี้ยมหาชัยบางขุนเทียนอะไรเงี้ยมันก็มีตรงนี้ให้แวะแล้วนะครับพานางแบบหาอะไรกินก่อน นี่นะฮะแล้วเราก็มากินร้าน คุณออนเขาบอกว่าไม่อร่อยไม่คิดเงิน ซึ่งน้องเบบหานะฮะรสชาติเป็นไงไม่รู้เดี๋ยวมาดูเอา ที่นั่งก็เป็น feel ประมาณนี้นะครับก็บรรยากาศดีอยู่นะแต่ผมว่ามาตอนเย็นน่าจะ work นะเอาว่าตอนนี้แดดคือแบบคือร้อนจริงแล้วก็ข้างหน้าเขามีคาเฟ่ด้วยนะครับก็คือไม่ต้องไปไหนเลยกินข้าวเสร็จก็ไปนั่งตรงที่เป็นโซนคาเฟ่ด้วยก็ได้นะครับ โอเคอยู่แล้วก็เดี๋ยวราคาก็เป็นตามเนี้ย ประมาณนี้นะครับแล้วก็รสชาติเป็นไงเดี๋ยวเรา มาดูดีกว่า อาหารมาไวแล้วก็เทียบเทียบปริมาณกับราคาถือว่าโอเคอยู่นะ เราสั่งมาสามอย่างนะครับก็คือมีโป๊ะแตก หมึกไข่เค็มแล้วก็เป็นทอดมันกุ้งนะครับคลิปผมอ่ะพูดพูดเรื่องอาหารมาเยอะแล้วเราฟังคนอื่นบ้างดีกว่าเผื่อจะได้มุมมองอื่นนะฮะ รสชาติอาหารเป็นไงบ้างคะ
เพราะแต่ก็รสชาติกลางๆเลยเหมือนแบบ กินได้ทุกคนรสชาติไม่โดดอร่อยกลมกล่อม อืม
ทอดมันกุ้งอ่ะ
ปลาหมึกสดมาก ทอดมันกุ้งสำหรับเรารู้สึกว่าแบบ พริกไทยเยอะไปนิดนึงอืมแต่ถ้าเกิดใครชอบแบบพริกไทยเยอะก็อาจจะชอบ
เรียบร้อยครับกับวันนี้ครึ่งวันนะครับทำหน้าเป็นแรงใส่กล้องเลย คือวันนี้เป็น VLOG สั้นๆนะครับมากินข้าวแล้วก็เรื่องของเรื่องผมอยากมาดูสมุทรสาครอควาเรียมมาแหละแล้วก็เดี๋ยวเรามีธุระต่อต้องเข้าเมืองต่อกันทั้งคู่แล้วครับ อืมยุ่งสุดฮะเพราะงั้นเนี่ยมีเวลาสั้นๆครึ่งวันมาเปลี่ยนบรรยากาศกินข้าว ดูที่เที่ยวนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยก็มันก็อาจจะเป็น ใช้เวลาได้คุ้มค่าในหนึ่งวันมากๆแล้วนะครับก็ คลิปนี้ VLOG สั้นๆแค่นี้แหละแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าจะไปที่ไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบาย